ลบเอาไทยไปตั้งแต่นี่ก็ลบจริงๆนะ
ช้านะน้ำมันน้ำมันเนี่ย
ลื่นนะพี่
มันน้ำมันค่ะนี่ไงนี่นี่น้ำมันนี่
อยู่ดีมันลื่นไปเลยครับ อ๋อข้าวน้ำมันอ่ะ
ไฟลุกเหรอ
แล้วรถมันถลายไงแล้ว
ร้อนด้วยนะ
ไม่ไม่หนูโทรก่อนอันนี้เรากำลังมา พี่ทำแผลไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามคันแล้วเนี่ยล้มเนี่ย
แล้วรถไหนรถไหนทำรั่วครับ
อ๋อ มันมีคนทำน้ำมันหกเหรออ้าวลื่นอีกแล้วน่ะลื่นอีกแล้วน่ะลื่นอีกแล้วน่ะ
เห็นไหมน่ะ
มันมีคนทำน้ำมันหกหรือว่าไงเนี่ย
จ้าบนรถน้ำมันหก
อ๋อรถน้ำมันหก
สี่คันนี้แล้วน่ะ
คือคือคือของพี่คนเนี้ยล้มเสร็จแล้วไฟลุกเลยเหรอ
คือแบบจังหวะน้ำมันตรงนั้นน้ำมันจะรั่วครับ
อ่า
พี่ทำแผลไหมทำแผลไหม
มันรั่วแล้วก็ มันเจอจังหวะมันแถไงมันจะรถถลายก็เลย
อ่าอ่า เอาแล้วงี้ใครจะรับผิดชอบเนี่ย
อ่าแล้วไอ้รถคันที่รั่ว
ต้องดูวงกล้องวงจรปิดนะถึงจะรู้
อ่า เนี่ยรถเขา
พี่ระวังนะลื่นนะ
ลื่นนะพี่ลื่นนะระวังนะ ระวังนะ ไอ้รถคันนี้เขาออกมาจากปั๊มป่ะ
ไม่รู้มันยาวมาแต่นู่นแล้วด้วยนะ
อ๋อยาวมาจากนู่นเลย
น้ำอะไรไม่รู้เนี่ยลื่นเกือบล้มเหมือนกันนะ
น้ำมันแหละน้ำมันแหละดูท่าแล้วเป็นน้ำมันเมื่อกี้เขาก็ลื่นไปคัน
แปลกไฟไหม้ได้ไง
เนี่ยน้ำน้ำมันหกแล้วก็เนี่ยชาวบ้านขับมาลื่นเนี่ย เนี่ย
ระวังน้ำมันนะครับระวัง
โอ้ระวัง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 ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อน แบบนี้ต้องทำยังไงครับเนี่ยรถน้ำมันมันทำหกเนี่ย
ตั้งไม่ดีเหรอครับ
มีกลวยไหมในปั๊มมีไหม
บอกไกลๆล่วงหน้าหน่อยก็ได้
โอ้โหแบบนี้ใครจะรับผิดชอบครับเนี่ย เออมีรถทำน้ำมันมาหกแล้วก็ชาวบ้านขับมาลื่นได้รับบาดเจ็บ นะ อย่างนี้ใครจะรับผิดชอบบอกผมที